อัดแล้วบ่ เอา อัดเร็วแท้โอ้ยออกมาสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยผมมา เอาเนื้อเนื้อตอนๆเลยเวฟร้อยสิบไอคันนี้ขายเนาะเนี่ยเอามาขายครับผมนี่มาแล้วนะครับผมพาเดินดูรอบๆนะครับผมเนี่ยอันนี้เวฟร้อยสิบไอนะครับผมเนี่ยตัวนี้ก็มีแต่งให้แบบนิดหน่อยนะผมคันนี้แต่งให้นิดหน่อยผมไม่ได้แต่งเยอะนะครับผมเนี่ย อันนี้ครับผมป้ายภาษีนี่ สองห้าหกหกนะครับผมนี่สองห้าหกหกปีนี้ปีอะไร ปีนี้ปีอะไร สองห้าหกหกใช่ไหมไม่ขาด ภาษีไม่ขาด เอาไปเลยแบบครบๆเลยนะครับผมคันนี้นะเนี่ยสำหรับคันนี้เอามาขายนะเนี่ยไม่ใช่เอาที่มายืนพูดนี่ไม่ได้ใช่อะไรนะเอามาขายนี่เออนี่ก็สำหรับใครที่ซื้อไปนะคันนี้ก็ดูเหมือนจะ สภาพเดิมแต่ก็ไม่เดิมนะครับผมนี่เพราะว่าก็มีลงล้อสีมานะผมลงล้อสีเปลี่ยนอาร์มใหม่ครับผมเป็นอาร์เมเนียมนะครับผมนี่เป็นอาร์เมเนียมอาร์มแต่งนั่นแหละครับผมเนี่ย แล้วก็ กันร้อน อันนี้อันนี้สีทองนะครับผมนี่ที่แต่งแค่นี้ <laughs> ถ้าเกิดอ่าเขาเรียกว่าอะไรก็จะเอาไปจัดทรงนะก็เปลี่ยนยางใหม่นะโหลดหน้าโหลดหลังแค่นี้จบ เอากระจกออกด้วยแค่นี้ผมจัดทรงเนี่ย แค่นี้เองนะครับผมเนี่ย คันนี้ สำหรับคันนี้นะใครที่อยากจะได้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะผมทางช่องทางแฟนเพจ Facebook พี่ไฟมาแล้วได้เลยนะผมสำหรับคันนี้นะผมเนี่ย นิดนึงนิดนึง ไป แกดัง ไฟเลี้ยวติด เอาพามาเดินดูข้างหน้าหน่อยมาเอากล้องมาเดินดูนี่หน่อยเนี่ย แล้วก็ว่า อะไรขายรถอะไรขี้โม้ขี้คุยหรือเปล่านะผมเนี่ย ไฟติดนะ ไฟติดนะไฟสถานะบอกเกียร์ติดนะนะไฟติดนะเนี่ยเออขายตามสภาพนี้เลยนะครับผมเพราะว่าไม่มีเวลาทำนะครับผมเนี่ยสำหรับใครที่อยากจะได้รถคันนี้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว สำหรับใครที่หารถไปใช้งานนะผมคันนี้ครบครบเลยครับผมเนี่ยหรือใครที่อยู่ ต่างจังหวัดนะคือร้านพี่ไฟกับพี่ไฟเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดยโสนะแต่ถ้าเพื่อนๆเดินไปฝั่งนู้นหน่อยนี่โอ้ยจะอยู่มุมเดียวอะไรเดินหน่อยเออแต่ถ้าอยากจะแบบอยากให้ไปส่งนี้ถ้าเกิดระยะทางไม่เกินหกสิบกิโลนะครับพี่ไฟจะเอารถกระบะไปส่งด้วยตัวเองนะแต่ถ้าเกิด เกินหกสิบกิโลเดี๋ยวจะมีให้บริการรถไปส่งนะแต่ค่าส่งออกเองนะครับผมเดี๋ยว เขาจะไปเก็บที่หน้าบ้านตามระยะทางนะครับผมนะนี่ไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกันก็ ส่งได้นะครับผมนี่สำหรับใครที่อยากจะได้นะก็พาเดินดูรอบๆหน่อยนะครับผมก็ สภาพก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นแต่ง แต่ไม่ได้จัดทรงนะหลายน้องๆหลายคนที่หาแบบอยากจะได้แบบจัดทรงก็อดใจรอสักครู่นะฮะตอนนี้คือรถยังไม่เข้าถ้ารถเข้าก็ ก็จะมาทำคลิปลงให้เพื่อนๆดูนะแต่ตอนนี้ก็รถยังไม่เข้านะผมก็ไปเปลี่ยนยางใหม่นะใครชอบเล็กๆเจ้าเล็กแค่ไหนก็ก็แล้วแต่คุณนะครับผมนะนี่นะอันนี้ก็ไปล้างทำความสะอาดดีๆอย่างนี้เป็นอาร์มแต่งอาร์มิเนียมนะเจาะ จัดทรงนิดหน่อยเปลี่ยนล้อเอากระจกออกแค่นี้ก็เท่แล้วอยากเสียงดังเปลี่ยนท่อจบครับผมเนี่ยสำหรับคันนี้นะผมเนี่ยระบบไฟติดทุกจุดนะครับผมเนี่ยไฟสูงต่ำแกดัง นี่ไม่อยากกดแรงผมแก้ดังมีตะกร้าเอาไปซื้อของเอาไปทำอะไรก็ได้นะผมสำหรับใครที่อยากได้รถคันนี้นะผมอยู่ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองใครที่ไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกับพี่ไฟนะพี่ไฟมีบริการส่งไม่เกินหกสิบกิโลพี่ไฟไปส่งด้วยตัวเองนะผมแต่ถ้า เกินหกสิบกิโลอยู่จังหวัดไหนเดี๋ยวจะมีรถขนส่งไปส่งให้แต่ค่าส่งออกเองนะ <laughs> ไม่ได้ออกให้นะค่าส่งออกเองนะสำหรับ ใครที่อยากจะได้นะหรือ อยากจะได้รถรุ่นไหนสนใจรุ่นไหนก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผมนี่เผื่อพี่ไฟเจอจะได้หามาให้ได้นะใครชอบรุ่นไหนก็คอมเมนต์ไปด้านล่างได้เลยนะครับผมเนี่ย บ๊ายบาย